สวัสดีครับท่านผู้ชมผมกันยา เฮ้แมนยูเอาชนะอาร์เซนอล9 ประตูต่อ 0ไม่ใช่เฮ้แมนยูเอาชนะเซาธ์แฮมป์ตัน9 ประตูต่อ 0ค่ำคืนที่ผ่านมานี้ท่านผู้ชมโอ้โห เยี่ยมเลย ดีใจเย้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 โอ้โหท่านผู้ชม สุดติ่งกระดิ่งแมว9 ประตูต่อ 0ตกใจเลยท่านผู้ชมโอ้โหตกใจเฮ้เฮ้เฮ้หนาวหนาว แต่ก็สู้ต่อไปท่านผู้ชม ดูกันนัดต่อนัดเราจะเป็นยังไงเราต้องสู้รวมใจกันสู้ใครเป็นแฟนแมนยูขอเสียงหน่อย เย้